สวัสดีครับทุกท่านครับ นี่ช่อง MonMhaKhan88 นะครับ วันนี้ผมก็ได้ พระงั่งนะครับ พระงั่งตาแดงนะครับ แล้วก็พระงั่งดินนะครับ ใต้ฐานดินนะครับอยุธยานะครับ ปกข้าวหลามตัดนะครับ จะ นำมาให้ทุกท่านชมกันและศึกษากัน นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผม อยากลองให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ ลองดูว่าพิจารณาว่า องค์ที่ผมจะเสนอองค์นี้นี่นะฮะเป็นอย่างไร องค์นี้นี่นะฮะเป็นองค์ที่เจ้าของบอกว่าขุดได้หลังบ้าน ขุดได้หลังบ้านนะฮะขุดได้หลังบ้าน มีคราบสนิมโอ้โหคราบตะกุตะกอนคราบ สนิมเนี่ยกัดจนผิวขุ่นไปหมดนะครับ องค์เนี่ยโลหะเนี่ยเข้มเลยเห็นไหมฮะ โลหะขุ่นเพราะว่าอยู่ใต้น้ำอยู่ใต้ดินที่มีความชื้นมานาน นี่ครับใต้ฐาน เห็นไหมครับ นี่ฮะ สภาพนี่ โอ้โหเดิมมากเดิมที่สุด นะครับเพราะเพิ่งขุดได้มา ทุกท่านลองพิจารณาดูสิว่าองค์นี้เนี่ยนะครับ มันดูแท้ยังไง แล้วจะดูเก๊ได้ยังไง นะครับ ลองพิจารณาตามที่ผม ให้ดู นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะถาม แล้วท่านลองตอบในใจดูว่า องค์นี้แท้หรือเก๊ เอานะครับ ดู ผมให้ดูตะไบก่อน ดูความเก่าขึ้นสนิม เป็นไงฮะดูความเก่าขึ้นสนิม เห็นไหม ดูเนื้อ เห็นไหมครับ สนิมขึ้นนี่โดน สนิมกงสนิมกัดนี่พุนไปทั้งองค์นะฮะ อันนี้ขุดมาเจ้าของเก่าว่าขุดมา เอาละฮะ รอสัก10 วินะครับถ้าเราตอบในใจว่าองค์นี้แท้หรือเก๊นะฮะ โอเคครับ สำหรับท่าน นะครับสำหรับท่านที่ดูว่าแท้ นะครับสำหรับท่านที่ดูว่าแท้นะครับก่อนอื่นเลย ก็ต้องขอขอบคุณก่อนขอบคุณที่เชื่อผมว่า องค์เนี้ย มันขุดมานะครับ มันงมน้ำมามันขุดมาจริงผิวนี่โดนสนิมกัดจริง ขอบคุณที่เชื่อผมอย่างนั้นนะ แต่องค์นี้เก๊ครับเป็นองค์ที่เก๊นะครับแล้วผมเชื่อว่า ถ้าสมมุติว่าไปอยู่ในมือพ่อค้าแล้วกันพ่อค้าคนกลาง เขาก็ไม่สนหรอกว่าจะแท้หรือเก๊สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยโอ้โหงมมาเนี่ยนะครับขุดมาสนิมกัดเป็นพุนเนี่ย นั่นคือสิ่งที่ทุกคนจะได้ยิน นั่นคือสิ่งที่จะบอกว่า องค์นี้เนี่ยโอ้โหงมจากน้ำมาฝังใต้ดินมาคุณดูสนิมสิสิ่งเหล่านี้แหละ คนที่ไม่เป็นเขาก็จะเชื่อ นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมบอกคลิปที่แล้วว่า เราซื้อเนี่ย เราดูคนไม่ได้ นะครับเราต้องดูที่พระ นะครับสำหรับท่านที่มองว่าเฮ้ยแม่งดูไม่ดีนะดูเก๊ แสดงว่าท่านเริ่มดูพระงั่งเป็น นะครับองค์นี้เนี่ยนะฮะ ผมเนี่ยไปขอซื้อนะฮะไปขอซื้อจากคนที่เขาเรียกว่าเล่นในโรงงาน นะฮะเป็นเล่นพระคือเล่นของปลอมอยู่แล้ว นะครับจากโรงงานอยู่แล้วองค์นี้ผมก็ซื้อมา700นะครับขอเขาซื้อมา700ซึ่งผมมองว่า โอ้มันทำมาดีและองค์แบบนี้เหมือนผมเคยโดนมาสมัยก่อนเลยเมื่อปีที่แล้ว โอ้โหนิทานเยอะมากฟังไว้อย่างนะฮะนิทานเนี่ย เป็นเรื่องจริงก็ได้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะครับ <coughs> ของแท้มีโยนน้ำทิ้งครับ ในประวัติทุกๆคนในบริบทการใช้งานทุกคนมีหมดโยนน้ำทิ้งหมดแต่ ของปลอมเขาก็โยนทิ้งเช่นกัน นะครับ องค์นี้โดนทำผิวมานะครับองค์นี้โดนทำผิวมาเป็นพระฉีด นะครับเป็นพระฉีดไม่ใช่พระหล่อเป็นผิวพุนเห็นไหมครับเป็นผิวพุนฐานยุบ นะครับฐานยุบแล้วก็พวกนี้สนิมนี่คือลงน้ำยามานะครับเป็นน้ำยาแดงๆคุณเห็นไหมนี่การลงน้ำยาผิวออกมาเป็นแดงเปิดๆนะครับไม่เป็นธรรมชาติออกมาเป็นทองเหลืองเป็นเม็ดเห็นไหมฮะดูใต้ฐานขึ้นมาปั๊บจะเห็นโลหะตรงปูดตรงเนี้ยเห็นไหม ยังมีแสงทองเหลืองอยู่เลยเห็นไหมครับ ยังมีแสงทองเหลืองอยู่เลยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือการหล่อใหม่ขึ้นมานะครับแต่ทำเคลือบผิวให้ดูเก่า นะครับองค์นี้เป็นองค์ที่ผมมองว่าถ้าพิมพ์มันโดนถ้าพิมพ์มันถูกเนี่ย มันก็จะดูยากแต่องค์นี้เป็นพิมพ์หนึ่งที่ ยังไม่ถูกต้องนะครับเป็นพิมพ์ที่เกะออกมายังไม่ถูกต้องเดี๋ยวผมจะเทียบของแท้ให้ดู ว่าเนื้อโลหะนะครับว่าขนาดต่างกันยังไง นะครับ สักครู่นะฮะสักครู่ องค์นี้เอาองค์นี้ก่อนมาเทียบองค์นี้องค์รักผมเลยมา เห็นไหมเห็นขนาดไหมฮะ สักครู่นะเดี๋ยวผมเอาขยับแป๊บ โทษนะโทษนะขยับ คุณดู คุณดูเนื้อนะฮะ เห็นไหมฮะเนื้อโลหะเนี่ย กับพิมพ์เนี่ยคือต่างกันแล้ว นี่ฮะ เห็นไหมครับ พิมพ์นี่ไม่ใช่แล้วเนื้อโลหะนี่ต่างกันแล้ว ดูใต้ฐาน นี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเอาองค์มาเทียบ องค์นี้เป็นตาแดงพิมพ์เล็กลงมาหน่อยนะฮะที่ผมได้มา นี่ขนาดที่พิมพ์เล็กลงมาหน่อยนะ ดูเนื้อโลหะเห็นไหมฮะดูเนื้อโลหะ ต่างกันไหมครับพิมพ์ก็ต่างนะ ครับพิมพ์ก็ต่าง พลิกหลังดู เห็นไหม พิมพ์ต่างนะ ดูใต้ฐาน เห็นไหมองค์นี้พิเศษหน่อยอุดใหญ่ นะครับเป็นองค์หนึ่งที่พิมพ์เล็กเป็นหน้าลิงพิมพ์เล็กลงมาหน่อย นะครับหล่อมาเล็กแล้วก็เป็นเนื้อที่ถือว่า ดูง่ายมากนะครับแล้วผมได้มาองค์เดียวองค์เล็กเก็บเอาไว้ นะครับ ได้มาประมาณ2 ปีแล้วเนี่ยองค์นี้นะคนขอซื้อเยอะอยู่ ไม่ได้ขาย ส่วนอีกองค์หนึ่ง เป็นตาโบน เป็นไงฮะพิมพ์ใหญ่ไหม นี่พิมพ์ใหญ่เลยนะเห็นไหม คือเนื้อโลหะหรืออะไรอ่ะของปลอมเนี่ยยังทำไม่ได้ผมบอกกับว่าของปลอมยังทำไม่ได้ นะครับพิมพ์ทำใกล้เคียงได้แล้วนะครับแต่เนื้อโลหะอะไรแล้วแต่เนี่ยเมื่อเจอองค์จริงแล้วทำไม่ได้ นะครับดูได้ฐาน เห็นไหมครับ นี่ครับ องค์นี้ก็เป็นองค์หนึ่งที่ปลอมออกมานะครับ เวลาเจอแบบนี้เจอพิมพ์แบบนี้ขนาดแบบนี้ก็ต้องระวังกันหน่อย นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูองค์ที่ผมเพิ่งได้มากัน ผมขอเก็บแป๊บ ขอเก็บก่อน ขอเก็บก่อน เก็บก่อน องค์นี้ปลอมนะองค์นี้ปลอมไปก่อน วันนี้ผมได้ พิมพ์ลิงครับ ลิงหน้าใหญ่ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์หน้าใหญ่ นี่ฮะเห็นไหมฮะ เนื้อเหลืองอมเขียวนะ เนื้อผิววันนะเนี่ยจะโดนเคลือบเพราะองค์นี้ผมดูผิวมานะฮะเหมือนว่าผมเคย ได้องค์ที่ถูกฝังเนี่ยไว้หลังบ้านเนี่ยนะฮะมาประมาณ 2-3 ตนแล้วผิวก็จะประมาณนี้นะมีคราบสนิม นะครับคราบพวกปฏิกูลความสกปรกเนี่ยคราบดำๆเนี่ยก็จะอุดตามซอก นะครับก็จะอุดตามซอกเห็นไหมฮะ แล้วที่สำคัญดู นี่ อุดเนี่ยนะครับ ผมดูอยู่ว่ามีกี่อุด ตรงเนี้ยทองแดง นะครับตอนนี้ผมดูอยู่ว่า อันนี้อุดหนึ่งนะครับหนึ่งอุดแต่ผมไม่รู้ว่าตรงเนี้ย เป็นอุดหรือเปล่านะฮะ ถ้าเป็นอุดก็เป็น2อุดก็ถือว่าหายากมากเพราะว่าอุดหนึ่งจะอุดกลีบอุดหนึ่งจะอุดผง นะครับในกรณีที่อุดผงนั่นหมายถึงว่าการหล่อมาเนี่ยโลหะ การหล่อใต้ฐานโลหะจะเป็นหลุม นะครับทำให้ไม่สามารถอุดกิ่งได้ หรือว่ามันไม่อุดโดยธรรมชาติเขาก็จะอุดผงลงไป นะครับแล้วก็จะใช้แผ่นทองแดงเนี่ยมาปิดเพื่อการซ่อมในโบราณเพราะ เนื้อทองแดงเป็นเนื้อโลหะที่นิ่มเขาก็ซ่อมแล้วปิดรูนั้นไปแล้วอุดผงนะแล้วก็จะไปเจาะข้างๆเป็นอุดกิ่งแทน นะครับก็เป็นพิเศษไปองค์นี้ผมเองก็ไม่กล้าเช็ดนะ ไม่ได้กล้าเช็ดเพราะว่า พวกคราบพวกอะไรเนี้ยมันเป็นธรรมชาติของเขาอยู่ องค์นี้ผมดูตามผิวนะเจ้าของไม่ได้เล่าอะไรมาหรอกฮะแต่ผมดูตามผิว นะครับว่าองค์นี้ น่าถูก ฝังนะครับหรือถูกฝังในที่อับชื้นหรือถูกเก็บในที่อับชื้น นะครับเพราะสภาพผิวเนี่ยจะเห็นว่ามีคราบ เขาเรียกว่าคราบความชื้นหรือ การตกค้างของน้ำเนี่ย เป็นคราบเห็นไหมฮะหมกหรือทับถมกันมาตามซอก เพราะองค์นี้เนี่ยนะครับผมเหมือนองค์ที่ผมเคยได้จากบ้านคนสององค์กับผิวอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยนะครับคนละพิมพ์แต่เนื้อเหมือนกันเลยจะมีคราบแบบนี้เหมือนกันอันนี้คือการพิจารณาของผมนะอันนี้คือหน้าลิงพิมพ์ใหญ่ปากขีดเห็นไหมฮะหน้าลิงพิมพ์ใหญ่ปากขีด เกตตรง นะครับถ้าถามว่าใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวผมมาเทียบผมไม่น่าเก็บไปเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเทียบกับ เทียบตาแดงผมก่อนเทียบกับหน้าลิงเล็กก่อน หน้าลิงเล็ก นี่หน้าลิงเล็กนะฮะ เห็นไหม เห็นใบหน้าปะ จะกว้างขนาดจะใหญ่ เห็นไหมครับใหญ่ปะหน้าลิงเล็กก็จะหน้าเล็กๆเห็นไหมน่ารักน่ารักเห็นไหมฮะองค์ใหญ่ก็จะหน้าใหญ่เลย พอเทียบเนื้อเนี่ยชัดเลยนะเหลืองอมเขียวเนี่ยอันนี้ออกเป็นสำริดแล้วนะแต่เป็นเนื้อเหลืองนะเป็นเนื้อเหลืองแต่ได้มาเป็นเหลืองอมเขียวนะครับแล้วก็พอเก็บนานๆเนี่ยมันก็จะเข้มขึ้นเข้มขึ้น ผิวก็จะเข้มขึ้น ครับผิวก็จะเข้มขึ้นวันนี้ผมเก็บอยู่ เป็นสามตา อันหน้าลิงเล็กนะเดี๋ยวไปดูอีกองค์ที่เป็นตาโปนตาโปนนี่ ผมดูเป็นพิมพ์ขนาดใหญ่นะถ้ามุดเทียบกับเดี๋ยวเราเทียบกับองค์นี้ก่อน แบบนี้นะฮะ เห็นแสงไหม อ่ะ อ๋อหน้าเล็กเท่ากันอ่ะโอเค ตาโปนก็เป็นหน้าเล็กนะหน้าเล็ก แต่ว่าปากเห็นไหมฮะปากอูมเนี่ยตรงเนี้ยจะกว้างกว่า จะกว้างหน่อยกว้างกว่าหน่อยนะฮะแต่ขนาดเท่ากัน เรามาเทียบ เห็นไหมฮะ องค์นี้ก็จะขนาดใหญ่เลยนะ องค์นี้ใหญ่เลยนะแล้วก็สวยด้วยเดี๋ยว ดูฐาน เห็นไหมครับชัดไหมใหญ่เลยนะ เห็นไหมฮะใหญ่ขึ้นมานิดนึง เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ เอามาองค์นี้มาเทียบใหญ่ไหมเอาเท่ากันโอเค ซ้าย องค์เกี่ยวนี้กัน ถ้ามาเทียบองค์เล็กที่ผมได้ลิงเล็กของผม นี่เทียบองค์ใหญ่ โอ้โหพ่อลูก เห็นไหมแต่เนื้อโลหะเป็นไงฮะ องค์นี้ดูง่ายนะครับเนื้อสวยองค์ที่เนื้อสวย องค์นี้จะเป็นเหลืองอมเขียวนะครับตามองค์เนี่ยนะฮะก็จะโดนพวกคราบที่ เขาเรียกว่าฝังมาน่าจะฝังแบบที่อับชื้นมาหลังบ้านหรืออะไรสักอย่างที่เปียกที่อับชื้น ก็จะมีคราบสนิมคราบอะไรตามซอกดูสนิมของสนิมแท้นะ แล้วคุณดูสนิมเก เห็นสนิมไหมฮะ สนิม นะสนิมทำมา ครับ สนิมแท้ เห็นไหมเห็นสนิมไหม <coughs> นี่ครับ ผิวก็จะเป็นแบบนี้เลยถ้าสมมติว่าคุณได้พนักงานที่เขาเรียกว่าฝังพวกใต้ดินฝังในที่อับชื้นมาเนี่ยผิวก็สภาพนี้เพราะโดนความชื้นโดนอะไรเนี่ยคลุมมานะครับก็มีพวกตามซอกดำๆหรือพวกก้อนอะไรเงี้ยตามซอกฝังอยู่นะครับผิวก็จะเลอะๆอย่างเงี้ย เป็นคราบสนิมคราบอะไรเลยอย่างนี้เลยเพราะจริงๆผมคิดว่าเจ้าของน่าจะเช็ดมาส่วนหนึ่งแล้วผมก็เช็ดออกเหมือนกัน นะครับนี่ครับ นี่ องค์นี้ พี่จอนถาม จะเปิดไหมผมไม่ได้เปิดนะ <laughs> ผมขอเก็บไว้ก่อนเพราะว่า ดูใต้ฐานเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าเป็นสองอุดหรือเปล่า เนี่ยเห็นป่ะฮะมันเหมือนจะสองอุดนะ ผมไม่กล้าเช็ดนะครับผมไม่กล้าเช็ดถ้าสองอุดเนี่ยผมมั่นใจอุดมันต้องมีอุดหนึ่งอะที่เป็นอุดผงอุดหนึ่งที่เป็นอุดกิ่ง นะครับนั่นซึ่งหายากนะครับ100 องค์จะมีสักองค์นะครับ100 องค์จะมีสักองค์ที่ฆราวาสหรือคนสร้างเนี่ยทำไป ฝังลงไป นะครับ แต่ว่าของปลอมฟังนะครับของปลอมก็มี2อุดนะของปลอมก็มี2อุดเพราะสมัยก่อนเนี่ยตอนในกลุ่มเนี่ย มีองค์หนึ่งที่แท้ๆ2อุดลงมานะครับ2อุดลงมาแค่องค์เดียวแล้วดูง่ายมากแต่เป็น2อุดนั้นหายากมากตอนนี้ไม่รู้ที่ใครแล้ว สมัยก่อนพระงั่งเล่นอยู่ประมาณ1,000 กว่า นะครับ1,000 กว่า 1,800 นี่ถือว่าเต็มแล้วนะครับประมาณปี2ปีก่อน 1,800 ถือว่าราคาเต็มแล้ว นะครับแล้วก็องค์นั้นลงมาเนี่ยราคาวิ่งไปประมาณ 4,000 กว่าบาท นะครับราคาซื้อไป 4,000 กว่าบาทเพราะเจ้าของตีอยู่ 6,000 นะครับน่าจะได้ประมาณ 4,000 กว่าบาท นะครับแล้วองค์ตอนนี้ไม่เจอแล้ว นะครับตอนนี้สองอุดไม่เจอแล้ว นะครับ ผมเองก็ยังอยากได้อยู่นะองค์นั้นนะเขาดูง่ายทั้งอุดดูง่ายทั้งพิมพ์เนื้อหาดูง่ายมาก นะครับดูตะบงตะบะโอ้โหง่ายเลย นะครับองค์นี้ผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นสองอุดหรือเปล่านะแต่ว่าไม่กล้าเช็คนะครับ เก็บความแท้สภาพนี้ไปก่อนแต่เป็นพิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับเหมือนว่าผมได้มาเคยได้มา2องค์มั้งนะครับเคยลงร้านไป2องค์ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแล้วก็ไปหมดแล้ว นะครับอันนี้ได้มาองค์ที่3อันนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะครับขอเก็บไว้ก่อนเพราะว่า อุดขอดูก่อนว่ามันกี่อุดนะฮะ พิมพ์ใหญ่นานๆนานๆจะเจอมาที นะฮะอันนี้ตาแดงก็ถือว่าขอ จบก่อนตาแดงอันนี้ตาแดงจบแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูอีกองค์หนึ่ง ดูองค์หนึ่ง องค์นี้เป็นพิมพ์ ฐานดินอกข้าวหลามตัดเล็กนะฮะอกข้าวหลามตัด นะครับองค์นี้คือได้มาจากพระนะต้องบอกก่อนได้จากพระนะฮะ องค์นี้ใช้มาหน้าสึกเหี้ยนนะครับแต่ว่าเขาใช้มานะฮะท่านใช้มา ผิวก็จะเปิดๆสว่างๆเพราะว่าสีกับเสื้อผ้าโดนเหงื่อโดนลายสีมานะครับท่านก็ปลดมาแล้วก็ขายมาจริงๆตรงนี้มันหุ้มมานะ ตรงเนี้ยนะฮะ หุ้มมา หุ้มเขาเรียกหุ้มพลาสติกเพราะว่าการแทงเอวนะครับพอก้มหรืออะไรเอวก็จะโดนแทงเขาก็เลยหุ้มพลาสติกกันไว้ นะครับนี่เนื้อเหลืองทองดอกบวบ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับจะได้เทียบเคียงเนื้อและพิมพ์ได้ชัดเจน เป็นองค์ที่ ไปนะเป็นองค์ที่คนขอ direct เข้ามาขอเช่านะแต่ผมไม่ได้ขายนะเป็นองค์ที่ผมเก็บ องค์นี้ ดูพิมพ์ก่อนคุณดูพิมพ์ก่อนนะ ดูอกข้าวหลามตัดนะฮะอกข้าวหลามตัดคุณดู เห็นไหม ดูองค์นี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูปึ๊บ คุณดู ดูนี้ จะให้ดูพิมพ์กับดูเนื้อคุณดูพิมพ์ดูเนื้อนะ เหลืองอันนี้เหลืองอมเขียวทองดอกบวบ สัดส่วนพิมพ์เนี่ยต้องเหมือนกันเห็นไหมครับสัดส่วนพิมพ์ความลึกความคมชัดของข้าวหลามตัดเห็นไหมครับอันนี้จะสึกมาหน่อยเพราะใช้เหี้ยนมานะครับ เดี๋ยวผมพลิกหลังให้ดู องค์นี้ใช้สึกมาก็จริงแต่เขาเก็บเก่ามานะครับเขาเก็บเก่ามาก็เลยไม่มีการใช้อะไรผิวก็เลยไม่เปิดแต่องค์นี้ผิวเขาเพิ่งใช้มาเขาเปิดเห็นไหมฮะก็เลยมี โลหะก็เลยดูสดหน่อย นะครับเพราะผิวเปิด โอเค เราไปเทียบกับองค์ผมจำไม่ได้ครับผมเคยมีองค์ของปลอม อยู่องค์หนึ่งที่ผมบอกว่าเก๊มาทำพิมพ์สวยมาก เดี๋ยวมาเทียบกัน พอเทียบปั๊บคุณจะรู้ว่าโอ้ โลหะแท้เก๊มันต่างกันยังไง เดี๋ยวให้ดูของปลอมเนี่ยอันนี้คือของปลอมนะ เห็นไหมพิมพ์สวยมากเห็นไหมครับทุกอย่างเหมือน เรามาเทียบกัน เห็นไหม คุณดูโลหะเนื้อโลหะเห็นไหมครับ โลหะเนี่ยมันดูกลมไหมคุณรู้สึกว่า เนื้อนวลไหมเนื้อมันละมุนไหมเดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปึ๊บ ผมขอลงแสงมันอย่างเงี้ยฮะ ดูของแท้ก่อนนะเนี่ยความละมุนของเนื้อนะ ความนุ่มของเนื้อโลหะหล่อโบราณเก่ามาเอาดูของแท้เอาดูของปลอม เห็นไหมมันใหม่มันสาก มันแข็ง มันไม่นวลเห็นไหมฮะ มันไม่นวลมันไม่กลม มันไม่ละมุน <laughs> ผมก็จะพูดผมก็ติดพูดละมุนนะ อันนี้มันก็จะดูแบบบาดตาหน่อยเพราะว่ามันดูเป็นใหม่โลหะที่ใหม่ ขอพลิกข้างหลังดู พลิกข้างหลังเห็นไหม เห็นไหมคนดูดิ เนี่ย คุณดูเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยฮะมัน ก็จะชัดเจนอะเนื้อโลหะมันก็จะชัดเจน มันก้มลงแสงหน่อยไม่โดนแสงอะ อย่างเงี้ย เห็นไหมฮะเนื้อโลหะก็ต่างกันแล้วพิมพ์ก็ต่างกันแล้วมาเทียบตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นขนาดพิมพ์ไหม เห็นพิมพ์เห็นเนื้อโลหะไหม มันก็จะต่างกันผมแป๊บนึงนะ ซูมได้ถอยได้ไหมถอยไม่ได้แล้วนะ ไปนะฮะมันได้ไหม3องค์คุณเห็นไหมอย่างนี้ คุณเห็นไหมโอเคอย่างนี้เห็นไหมอย่างเงี้ย คุณดูเนื้อนะเห็นปะ ของปลอมแท้แท้ดูเนื้อโลหะที่เหมือนกัน เห็นไหมความนุ่มของโลหะความเนียนโลหะ มันจะ ดูไม่ใหม่นะครับไม่แบบ เห็นแล้วโลหะมันดูแข็งเห็นไหมมันดูแข็งแล้วมันบาดตา คือพูดง่ายคือมันดูใหม่ นะฮะของใหม่ก็ดูใหม่เป็นทองเหลืองไปเลย นะครับเป็นทองเหลืองไปเลย ดู แบบนี้ฮะ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์อกข้าวหลามตัด อกข้าวหลามตัดเล็ก อันนี้คือของแท้นะ อันนี้ผมก็พยายามซื้อเข้าในแบบที่มันดูแท้ๆง่ายๆนะ ก็ถ้าเจอก็ซื้อเข้าทุกวันนี้ก็เจอนะแต่ว่าดู มันดูแท้แหละแต่ว่า มันจะดู เก๊ก็ได้ถ้าสำหรับคนดูไม่เป็น นะครับเลยเลือกที่จะซื้อที่มันดูง่ายที่สุด นะครับเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าซื้อมาเนี่ยกะลงทุนเนี่ยไม่ได้หรอกเราต้องคิดว่าซื้อมาแล้วเราสะสมได้เก็บได้ ก็ต้องซื้ออะไรที่มันดูง่ายไว้ก่อน นะครับ อันนี้เนื้อทองเนี่ยผมชอบเพราะว่าแก ของพี่ท่านเนี่ยใช้มาสึ นะครับใช้มาผิวเปิดเยอะนะแล้วมันก็ทำให้ออกทองมันดูสวยดีมันหนังทองคำเลย นะครับมันดูหนังทองคำมันสวยอันนี้ผมดูแสงหน่อย นะครับมันสวยนะเทียบคู่กันเห็นไหมฮะ พอเทียบคู่กันมันก็ดูโลหะมันก็ ยุคเดียวกันมันก็จะง่ายเหลืองอมเขียวกับทองดอกบัวเห็นไหมฮะแต่พอเรามาเทียบกับของใหม่ที่เขาเป็นโรงงานมา เนี่ยมันก็จะดูง่ายมันก็จะดูแตกต่างเห็นโลหะที่แตกต่างไหมครับ แค่พิมพ์ก็แตกต่างแล้วนะฮะแค่พิมพ์ก็แตกต่างความตื้นความลึกพิมพ์สัดส่วนไม่ได้แล้ว นะฮะ หล่อมาเห็นไหมฮะ ยับเยินไปหมด เดี๋ยวลองไปเทียบกับองค์นี้ ผมดูโลหะคุณดู เดี๋ยวผมเทียบนี่ก่อนเทียบคู่ก่อน อันนี้ปีหนึ่งกว่านะ โลหะทองเราโดนใช่ไหมเหมือนกันไหม แต่ว่าการหล่อโบราณข้างหลังไม่เหมือนแล้ว พอผิวเดิมพออะไรการหล่อเนี่ยนะฮะในปีหนึ่งกว่าเนี่ย ก็ จะมีโลหะที่ดูใหม่ โลหะที่ดูใหม่กว่าองค์นี้เยอะนะครับแต่กระแสทองกระแสการหล่อเนี่ย พอโดนแสงโดนอะไรพอผิวเปิดมาโลหะก็ใกล้เคียงกัน โลหะสีทองสีนวลจะเหมือนกันเพราะเป็นการหล่อโบราณ นะครับไม่ใช่การฉีดพอเป็นการฉีดขึ้นมาเนี่ย คุณดูโลหะ นะฮะมันก็จะต่างกันเนื้อโลหะเนี่ยเห็นไหมครับขาวเขียวขาวเหลืองแล้วกันขาวเหลือง อันนี้ก็เป็นเหลืองทอง เห็นไหมครับปัจจุบันนี้ของปลอมก็ทำได้นะเหลืองทองหรืออะไรแต่ว่าเนื้อโลหะยังไงก็ต้องดูใหม่อยู่ นะครับก็ดูใหม่อยู่องค์นี้ขนาดหนึ่งกว่าองค์นี้นะฮะแม่เปิดองค์นี้ก็ยังดูเก่า นะครับความแตกต่างของเขาก็ยังแตกต่างกับเนื้อโลหะกันชัดเจน นะครับอันนี้ผมวางไว้ตรงนี้แม่เปิดผมเก็บไว้ โอเค โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบที่ สองตนนี้แล้วกัน นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะฮะขอบคุณที่ติดตามแล้วก็วันนี้ได้นำของปลอมของอะไรมาเทียบเคียงให้ทุกท่านเนี่ยได้ศึกษานะครับเราได้รู้ว่าของแท้เนื้อหาเป็นยังไงของปลอมเนี่ยนะครับมีความแตกต่างกันยังไง นะครับพอทุกวันนี้นะครับของปลอมเนี่ยมีความพัฒนาไปเยอะมาก นะครับก็ต้องระวังแต่สิ่งหนึ่งที่พัฒนาไม่ได้คือความเก่าของเนื้อโลหะจริงๆนะครับ ก็ไม่ต้องเชื่อผมหมดทั้งหมดก็ได้นะครับอะไรที่เป็นประโยชน์กับท่านท่านก็เก็บไปเป็นองค์ความรู้ไปนะครับก็เป็นองค์ความรู้ไป นะครับ จะเช่าพระงั่งหรือเช่าพระต่างๆพยายามดูที่ ดูที่ของดูที่พระนะครับอย่าดูที่คน นะครับเพราะพ่อค้าสมัยนี้เขาได้งั่งมากี่ตัวเขาขายทิ้งหมดแล้วฮะ นะครับเขาไม่รู้ว่าแท้เก๊เขาสนแต่ว่าเอาทุนขึ้นเอาทุนคืน นะครับจะ story กี่ร้อยเรื่องก็แล้วแต่ นะครับพระเองก็ต้องแท้ตาม story นะครับหรือพระต้องแท้กว่า story ที่เขาเล่าถือว่า story ที่เขาเล่าก็ถือว่าเป็นเครื่องปรุงหรืออรรถรสไปแล้วกัน นะครับเป็นอรรถรสไปแล้วกันฟังเป็นอรรถรสไปนะฮะโอเคครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ